อุ๊ยตาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ ชีต้าอยากชวนเพื่อนๆพูดดังไม่ได้เพราะถือศีล
พูดเสียงดังหน่อย
จะพูดแค่นี้พอแล้วอีนี่ไม่ใช่ก็เป็นเทศกาลกินเจนะคะ10 วันด้วยกันดิฉันก็เลยสั่งพิซซ่ามาถาดนี้ถาดเล็กเพื่อที่จะกิน
ถาดเล็กมากเลยพี่เล็ก
10 วันนะคะ10 วันนี้ดิฉันก็เป็นคนที่กินเจน่าจะลำบากนะใครกินได้ก็ถือว่าโชคดีไปฉันก็เลยถือว่าเป็นการฆ่าสัตว์ในครั้งเดียว แล้วก็กินทีเดียวฉันถือว่าหนึ่งชีวิต แต่ที่กินคือ Parma ham ซีฟู้ด Hawaiian เอ้ย Hawaiian
แล้วก็แอนโชวี
แอนโชวีปลาเค็มนั่นเองนะฮะของพี่ตุ๊กยานีก็จริงๆแล้วจะบอกว่าพิซซ่าเนี่ยเป็นพิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศช่วยดูด้วยว่าหน้าดิฉันเท่านี้เนี่ย
อ่ะ
เอาก็ใหญ่พอๆกันนะน่ะ
ใหญ่มาก นี่
ดู
เห็นที่นุ่งขาวห่มขาวไม่ได้มันต้องใส่ดำใส่นี่
นก นกเข้าไปสินกเข้าไปสิจะได้รู้ว่าพิซซ่าใหญ่ด้วย เท่าตัวอีนก
พิซซ่าใหญ่ใหญ่กว่านะคะ ก็แบบว่าจะบอกว่าอร่อยด้วยนะคะถ้าใครที่
ใช่จริงๆอร่อยมาก
อร่อยอร่อยจริงก็จริงๆแล้วมันสามารถเก็บไว้ในเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บไว้ตู้เย็นได้ช่องฟรีซเอาไว้ก็มาละลายกินนะคะสำหรับตุ๊กยานีพิซซ่านี้นะคะอร่อยมาก
แนะนำ ในฟีด
อยาก
แนะนำ
แนะนำเบอร์โทรศัพท์
เพื่อนๆเบอร์โทรศัพท์กูอยู่เด็ก
หาใน Google ค่ะ มีค่ะ มีปะ บอกแล้วก็ที่อร่อยคือซุปผักโขม
ซุปปลาขมอร่อยมากคลักมากอ่ะเดี๋ยวไปใกล้ๆอันเนี้ย
portion มันอาจจะดูไม่ค่อยงามเพราะมันอยู่ในพลาสติกนะคะ
ร้อยกว่าบาท เราเชื่อแล้วเราไม่ได้ จัดอะไรมากอันนี้พิซซ่าสลัด
ซีซ่าเอาล่ะ
อันนี้ก็น้องๆที่มาวันนี้นะจ๊ะว้าว
ดีจ้ะ นางแบบ เดี๋ยวก่อน อีนี่มันชะนีนะ เดี๋ยววันถ่ายแบบจะเห็นว่านางใส่บิกินี่ แล้วนี่ก็นายแบบของเรา
เออ
เดี๋ยวเราจะทำการให้อาหารช้าง
อีนี้
เอาหน้าอะไรก่อนดีคะ
มาม่าแฮม
มีหน้า แล้วก็มีหน้า เอาหน้าอะไรดีคะ มาแฮมนะคะวันนี้นะคะเป็นการกินเจฉันได้ทำทานให้อาหารสัตว์ เห็นไหมคะ คุณบังเกิดกับดิฉันรู้สึกปิติยินยิ่งนักตอนแรกรู้สึกเหมือนเป็นไข้ตอนนี้รู้สึกดีขึ้น
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆกินไปแล้วเมื่อกี้ซ้อมหมดกุ้งไปแล้ว
น้องตอแหลเรายังไม่ได้เคี้ยวเลย จริงเหรอ เอาละค่ะสำหรับนี้ก็ฝากพิซซ่าของพี่ตุ๊กยานีนะคะสำหรับวันไหนที่อุ้ยแล้วนี่คือกี่โมงแล้ววะยังมาส่งอยู่เลยอ่ะเขาบอกว่าเป็น
อันนี้คือเวลา4 ทุ่ม
ออเดอร์สุดท้าย พอดีเลย
ใช่
ก็มานั่ง meeting ประชุมกันว่าจะทำงานทำงานเนาะ
ฐานนี้เสนอราคาประมาณ2,000กว่าบาท
2,000แต่เอาบอกเขาไปเลยสิ ค่าส่งค่าอะไรแล้วรวมอยู่ที่
ค่าส่ง
3,600
ใช่ประมาณสัก
ใช่ไหม 3,600 บาท แต่จริงๆแล้วมันสำหรับกิน
ใช่
20 คนนะ
เออ
แต่เนี้ย1 2 3 4 5 6 แต่คราวที่แล้ว7แต่คราวที่แล้วกิน3คนก็ขาดตัวเนี้ย
เจ็ด
แต่ว่าใส่
ไม่แต่คือตั้งใจว่าจะซื้อซื้อแล้วก็ตัด
ช่องฟรีซไว้แล้วก็มาเวฟกินได้ เพราะเป็นคนขี้เกียจออกไปข้างนอกไงก็โทรสั่งว่าสั่งพิซซ่ามันก็ที่หนึ่งก็1,500อะไรแล้วก็มานั่งเทียบกันแล้วถูกกว่า
เออ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ที่ฉันว่าตกมันแล้วค่ะนางไม่ใช่ตัวเดียวนะ มีช้างก็มี ช้างก็มีฮิปโปโปเตมัสของดิฉัน
อ่ะ พอดิ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะทีสิ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไม่ไหวนะคะหิวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับมานับพิซซ่าหน่อยนะ
ไปเอาช้อน
เอาไหน
ข้างนอก
มันหิวแล้วนะ
ข้างนอกนู้น
เขาหิวแล้ว
โอเค